วันนี้เรซพามาชม Library Solutions กับการรังสรรค์พื้นที่การเรียนรู้สาธารณะ สู่ยุคใหม่แห่งการศึกษา ที่จะมาช่วยให้ทุกคนสนุกไปกับการเรียนรู้ และเข้าถึงข้อมูลต่างๆ ได้สะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้น ด้วยหลากหลายผลิตภัณฑ์จากเรซไม่ว่าจะเป็นจอ แอล อี ดี Touchscreen และ Digital Signage ที่จะมาช่วยให้การค้นหาความรู้มีความรวดเร็วไม่น่าเบื่ออีกต่อไป ด้วยประสบการณ์ด้านภาพและเสียงกว่า สี่สิบ ปี เรซพร้อมบริการก่อนและหลังการขาย เพื่อให้ลูกค้ามั่นใจ และใช้งานสินค้าของเรซได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ทางเพจ หรือตัวแทนจัดจำหน่ายของเรซทั่วประเทศ